ช่วง เทส เทส เทส
สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของ Test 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 หรือเป็นการทดสอบอุปกรณ์นะครับ วันนี้อาจารย์พิสุทธิ์ดึงมือผมมาจริงๆนะผมบอกว่าผมไม่ถ่าย อาจารย์บอกต้องมาถ่ายร่วมกันนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรมาโชว์วันนี้
ก็โรงไฟฟ้าส่วนบุคคลขนาดเล็ก
มันเป็นยังไง ผมผม
ก็ตามโรงไฟฟ้าส่วนบุคคลขนาดเล็ก
ครับ ยังไม่เชื่อยังยังยังไม่เชื่อมันเป็นยังไง
อาจารย์ไม่เข้าใจยังไม่เชื่อเหรอ โรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้า
ครับ
สำหรับส่วนบุคคลมีขนาดเล็กนิดเดียว
แล้วเรื่องราคาที่บอกว่าเล็กเนี่ย ราคามันเล็กด้วยไหม
หมื่นต้นๆ
อ๋อเหรอแค่นั้น
ครับ ครับ
อุปกรณ์ประกอบอะไรบ้างครับอาจารย์
สองชิ้น
สองชิ้นมีอะไรบ้าง
ครับหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อที่ตั้งอยู่เนี่ยนะ
ครับขนาดสามร้อยวัตต์หนึ่งแผง
แผงโซลาร์เซลล์ ครับ ครับ
ครับ
แล้วอะไรต่อครับ
สอง อินเวอร์เตอร์ microgrid inverter
ตัวเนี้ยนะครับ
หนึ่งตัว
ตัวเนี้ยนะ
ครับขนาดสามร้อยวัตต์เหมือนกัน
โอ้โหหนักนะอาจารย์
ฮะก็ของยุโรปอะครับ
อืม
ฮะ
แค่สองตัวนี้
ครับ
เป็นโรงไฟฟ้าได้เลย
ครับเพราะผลิตไฟฟ้าให้กับ
เอาไปใช้ที่ไหน
บุคคลตามบ้าน
ใช้ทำบ้านได้เลยเหรอ
ทุกบ้านครับครับ
จริงเหรออาจารย์
ฮะในในฝรั่งเขาเรียกหนึ่งโมดูลก็คือหนึ่งชุด
ในประเทศไทยหรือในประเทศอื่นๆนี้ที่ไหนเขาใช้ไหมแบบนี้
ยุโรปครับเนเธอร์แลนด์
ครับ
ลักเซมเบิร์ก
อืม
เบลเยียมเยอรมันเขาใช้กัน
อืมเขาใช้แบบนี้
เขาใช้แบบนี้
แค่ไอ้นี่หนึ่งแผงกับตัวนี้หนึ่งตัว
ครับครับเขาเรียกว่าหนึ่งโมดูล
เฮ้ยมันเหมือนกันง่ายนะอาจารย์อย่างนี้
ง่ายครับ
ปกติถ้าผมฟังฟังดูเห็นเขาพูดพูดกันว่ายุ่งยากไปหมดเลย
อาจารย์ปีนี้ปีหน้านี่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนอาจารย์
อืม อืมเอาเนี่ยลองดูตัวนี้นะครับตัวนิดเดียวเอง
ฮะ อาจารย์พูดเหมือน ไม่ค่อยเชื่อผมนะ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อาจารย์
งั้นไปพิสูจน์กันดีกว่าอาจารย์
เดี๋ยวต้องลองพิสูจน์นะ
ครับ
แล้วพูดถึงว่าอาจารย์ครับตัวตัวแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงกับชุด
ครับ
microgrid ตัวเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวเรื่องการทำงานลึกๆเนี่ยเดี๋ยวผมต้องสอบถามอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ครับได้เลยผมเตรียมแล้ว
และ วิธีการต่อใช้งานเนี่ยง่ายมากแค่ไหน
มีแจ็คให้หมดแล้ว
ง่ายมากๆเลยอ่ะ
นี่แหละครับอาจารย์ที่อาจารย์เห็นเนี่ยเสียบใช้ได้เลยที่แผงก็มีด้านหลังจะมีแบบนี้มีแจ็ค
ครับ ครับ อืม
เอ็ม ซี โฟร์ อยู่แล้วเสียบก็ใช้ได้เสียบแล้วก็จากนี่ก็ต่อไปเดี๋ยวมี connection ต่อไปที่ไฟบ้าน
ครับ อ้าว อาจารย์เดี๋ยวก่อน ไอ้ไอ้นี่มันต้องตากแดดไม่ใช่เหรอ
ก็นำไปตากแดดนะฮะ
อ๋อแล้วไอ้นี่มันไปตากแดดได้ด้วยเหรอ
ครับ ได้ฮะเพราะนี่เอา
โดนน้ำโดนฝนได้ไหม
ออกแบบมาสำหรับ outdoor อาจารย์ไม่สงสัยแล้วมันหนักขนาดนี้
อ้าวมันหนักมาก
ฮะเขาออกแบบสำหรับ outdoor โดยเฉพาะ
กันน้ำกันฝนกันฝุ่นกันอะไร
ระดับไอพี หกสิบห้า ก็คือหนึ่งกันฝุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันละอองน้ำได้
อืม
แล้วมันจะไปซ่อนอยู่หลังแผง
อืม
กระทัดรัดนะครับ
สมมติว่าชุดเนี้ย
ครับ
เกิดใช้ไปแล้วเนี่ย เฮ้ย มันทำงานได้ แล้วมันดีเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะอาจารย์นะถามในฐานะคนไม่รู้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเพิ่มได้ไหม
ได้ฮะเป็นโมดูลหนึ่งชุดเนี่ยเลยหนึ่งโมดูลเนี่ยเพิ่มได้เรื่อย
อืม วิธีเพิ่มยากง่ายแค่ไหน
ๆไม่ยากก็เสียบปลั๊กธรรมดาอีกเหมือนกันหนึ่งโมดูลก็เสียบปลั๊กไปครับ
แค่เสียบปลั๊ก แค่นั้นเอง
ครับ อย่าไปคิดอะไรมากเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วอาจารย์
ฉะนั้นแดดที่อยู่ตามบ้านเนี่ยเราไม่ปล่อยให้มันไปร้อนตัวเราว่างเปล่าเลยใช่ไหมเนี่ย
เทวดาพระเจ้าท่านให้มาแล้วประทานให้ทุกบ้านแล้ว
อ่า อ่า
ใช้ครับอย่าไปทิ้งเปล่า
แหม
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องไปลองกันละเห็นทางคุณปอเขาเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรลองกันแล้วนะ
ครับ ครับครับก็
งั้น
ก็ต้องเชิญอาจารย์มาเนี่ยครับเพื่อมาพิสูจน์ให้ประชาชนได้ทราบ
<laughs> ผมอาจารย์ผมไม่เป็นคนที่ไม่เชื่อใครง่ายๆนะ
ไม่ค่อยเชื่อเหรออาจารย์ไม่เชื่อผมอีกเหรอเนี่ย
ผมตั้งสมมติฐานของผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งไปผมจะไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆถ้าไม่ได้พิสูจน์จริง
ฮะ ครับ ไม่เป็นไรฮะดังนั้น ท่านผู้ชมก็ได้จะได้พบเห็นกัน
งั้นพิสูจน์พร้อมกับผม
ครับ
นะครับไปงั้นเราไปลองกันครับ
ครับไปเชิญครับครับ
มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะทดสอบอะไรบ้างครับเนี่ย
คือหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์
ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์
ขนาด สามร้อยวัตต์
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูรอบข้างกันสิครับว่าโซลาร์เซลล์มันมีอะไรบ้างอ่ะนี่ด้านหน้ามันใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ด้านหน้าครับ
นี่ด้านหน้ามันนะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูด้านหลังกันครับด้านหลังมีอะไรบ้างอาจารย์
ครับครับ อ่าก็มี junction box
อ่า
นะครับแล้วก็สาย
ครับ
พี วี หนึ่ง เอฟ
อ๋อนี่มีมี
นะครับคือสายโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะ
อันนี้มีกรอบมัน
มามีกรอบ
มีอย่างนี้โอเค
ครับแล้วก็หัว เอ็ม ซี โฟร์
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่
สายนี้จะแยกบวกลบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับ
สายนี้
ใส่สลับกันไม่ได้ฮะมันจะ
สายนี้เป็นเส้นเดียว
ครับ
อันนี้เป็นอันนี้เขียนไว้บวก
ครับและอีกด้านหนึ่งลบ
นี่เขียน แค่นี้เอง
ครับครับ
นี่กับนี้
ครับ
โอเค
แล้วก็มีสเปคข้อมูล
อีกตัวหนึ่ง ครับผมอาจารย์ครับนี่ตัวไอตัวที่จะทำงานกันมานี่เอา
ครับ microgrid inverter
ตัวนี้ตัวไม microgrid inverter
ครับ
ทำหน้าที่อะไร
ซึ่งเป็นหน้าที่แปลง กระแสไฟฟ้าและแรงดันไฟฟ้า
ให้ไปเชื่อมกับ ไฟบ้าน
ครับ
นะ
เพื่อให้เชื่อมกับไฟบ้านได้
ดังนั้น เราจะทดลองก็คือเอาแผงตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนี้
ครับ หาติดกัน
อ่าติดคู่กันได้เลย
อ่าอ่าคู่กัน
ตากแดดตากฝนได้เลย
แล้ว ได้ได้ครับ
โอเค
แล้วก็เชื่อมต่อด้วยสาย
อ๋อ
และขั้วต่อเอ็มซีโฟร์
อ่าเดี๋ยววิธีการเชื่อมต่อแค่นี้นะครับ
ครับ
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ test ให้เพื่อนช่างได้เห็นกันวันนี้นะครับก็มีมิเตอร์ไฟ
ครับ ครับ
มิเตอร์วัดไฟนะครับ
ครับ
อ่า angle แบบบ้านๆนะครับ angle ตัวนี้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยบอกกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับครับแล้วก็เข็มทิศ
แล้วก็ หม้อไฟ
หม้อไฟหม้อไฟก็คือมิเตอร์ไฟฟ้าวัดกระแส
เอามาเพื่ออะไร เพื่อให้ดูว่ามันทำงาน
ครับครับ
ในขณะที่ต่อพ่วงกับไฟบ้านมันสามารถหมุนย้อนกลับได้
ครับมันจะหมุน ครับ
นะครับ
ครับ
โอเคงั้นลองเลยเดี๋ยวผมขอทำนะอาจารย์นะ
ครับ อ้าวลองเลยครับ ครับ
ไอ้นี้ทำไง ผมทำไง
ต่อ ต่อเข้ากันตามขั้ว
แค่นี้นะ
กำหนดไว้แล้วบวกบวกลบลบ
ผมตอบผิดก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันสัญลักษณ์มันถูกต้องเลยนะ
ไม่ได้ครับมันเข้ากันไม่ได้ ครับ
โอเคโอเค
คือในยุโรปเนี่ยเขาต้องทำให้เป็นมาตรฐาน
เนี่ยสมมติว่าผมไม่รู้เลยนะ
ฮะเข้ากันไม่ได้
<laughs> ผมเสียบต้องเสียบดังแก๊กเลยนะอาจารย์
ดังแก๊กฮะ
อ่าในหนึ่งเส้นนะครับนี่ไฟลบ
ถ้าไม่ดังแก๊กไม่ได้ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นไฟ
บวกครับ
ไฟบวกผมเสียบแก๊ก
ใช่ไหม ครับ
อย่างนี้ตากแดดมันทำงานไหมเนี่ย
ทำงานแล้วครับ
แต่ตัวนี้ทำงานไหม
เอ่อมันจะเริ่มทำงาน
อ๋อมันจะเริ่มทำงาน
นะฮะมันมีเวลานิดนึงส่งนิดนึง
โอเค แล้วก็มีแจ็คตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับต่อเป็นปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
แล้วก็ไปเสียบกับไฟได้เลย
เสียบ ครับอันนี้เราทำเฉพาะชุดนี้เพื่อให้สั้นในการสะดวกในการถ่ายทำ
โอเค อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวตากแดดเลยมุมเอียงเนี่ยหันหันหันหน้าไปทางไหน
คืองี้ครับในการติดตั้งเนี่ยให้หันไปทางทิศใต้
ครับ หันทางทิศใต้โอเค
ครับแล้วก็สำหรับกรุงเทพเนี่ยทำมุมประมาณสิบห้าองศา
เหมือนกับมุม
ถ้าอยู่เชียงราย
มุมก้มดาวเทียม
ดาวเทียม
ถ้าเปรียบเทียบประมาณเอเชียแซทเดี๋ยวเอเชียแซทห้า
แบบมูฟ <laughs> ครับครับเอออยู่ที่ตำแหน่ง
เอเชียแซทห้ามุมก้มจังหวัดนั้นอ่ะเท่าไหร่ก็ก้มเท่านั้น
ครับ ครับ
นะครับถ้าเพื่อนช่างที่ทำจานดาวเทียมก็จะรู้
ครับ
อ่านะเดี๋ยวผมจะลองนะเอียง
ฮะ
เอียงองศาเรียบร้อยแล้วในขณะนี้เนี่ยผม อลองดูไฟตรงนี้นะครับ สังเกตว่ายังไม่ทำงานนะครับลองดูนะซูมชัดๆเลยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ซูมชัดๆตรงนี้นะครับเนี่ยที่นิ้วผมชี้นะ
ครับ
จะเห็นว่ามันยังไม่ทำงานอะไรนะครับ เอานะ ทีนี้ผมก็จะเอาตัวนี้มาเสียบกับ
ครับเสียบปลั๊กเลยปลั๊กไฟบ้านนั่นแหละ
ปลั๊กไฟไฟบ้านนะ
อ่า
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよもっともっと。
นะครับ ผมจิ้มนะอาจารย์นะ
อ่า
ปั๊บเห็นนะครับไฟไฟบ้านมาแล้ว นะครับไฟบ้านมาแล้วนะ เอาตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เสียบกับไฟบ้านเลยแต่แต่ผมได้ต่ออย่างนี้ครับอาจารย์
ครับ
ก็ต่อจาก ไฟบ้านเข้ามาผ่านหม้อก่อน
ครับเพื่อจะ
เพื่อทดสอบว่าในขณะที่ไฟมาจากตัวนี้กับไฟมาจากบ้านอ่ะมันดันกันอ่ะมันสามารถดันไฟกลับคืนคือตัวมิเตอร์เนี่ยหมุนย้อนกลับ
ว่า ครับ
ให้เห็นว่ามันจ่ายไฟเข้าคืนได้
ครับ
นะครับอ่ะผมเสียบนะอาจารย์นะ
ครับ
เอ๊ะมันกี่นาทีมันถึงทำงาน
ไม่กี่วิครับ
ไม่กี่วินะ
ฮะเดี๋ยวลองดูกัน
สังเกตจากนี้ไฟแดงกระพริบก่อนใช่ไหม
ตาสังเกตได้เลย
พอไฟแดงกระพริบหลังจากมันกระพริบเป็นสีเขียวมันก็แสดงว่าเริ่มทำงาน
ครับ เริ่มทำงานครับ
เสียบปุ๊บระเบิดไหมอาจารย์
ไม่ระเบิดเลยฮะ
มันมีระบบควบคุมใช่ไหม
ครับ
อ่าผมเสียบนะอาจารย์นะ
ฮะเดี๋ยวผมยืนห่างๆหน่อยครับ
ปั๊บ ลองดูสิครับเป็นเป็นไงฮะแดงหรือเขียวอาจารย์ปั๊บปั๊บ
ครับ
เดี๋ยวผมดูนิดนึง
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมไปด้วยกันเลย
เริ่มป้อมนิดนึงอ่าเอาเขียวแล้วครับอาจารย์
อ่าเขียวแล้ว
เขียวแล้ว
ถ้าเขียวแล้วก็มาดูมิเตอร์ได้แล้ว
ครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เริ่มเขียวแล้วนะครับ
อ่า
การดูที่นี่ครับ
อ่าขอให้เห็นให้ท่านผู้ชมเห็นใกล้ๆเลยนะครับว่าเริ่มหมุนกลับ
อ่าลองดูครับแต่มันจะหมุนช้าๆ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
นี่ทั้งทั้งที่ว่าเราเสียบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ
ครับ
แล้วไฟตัวนี้ย้อนกลับมา
ครับ
เมื่อมาเสียบต่อมิเตอร์เหมือนมันชนกันเหมือนมันสู้กันนะอ่ะ
ครับมันดันนะฮะ
เอาอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ครับ
ฝั่งนี้ไฟบ้าน
ครับ
ฝั่งนี้ไฟจากโซลาร์เซลล์
ถูกต้องครับครับ
เมื่อมันชนกันน่ะใครเหนือกว่า
มันดัน ก็ต้อง
คนนั้นจะดันกลับ
ครับเหมือนน้ำครับ
ตอนนี้ ตอนนี้มันมันอยู่เหมือนสักไฟเนี่ยมันสูงกว่า
ครับสักไฟสูงกว่า
ถ้าเป็นน้ำก็เหมือนยกถังน้ำสูงกว่าแล้วเท
ครับ
มันก็เทย้อนกลับมาทางฝั่งไฟที่ต่ำกว่า
ครับ ถูกต้อง ครับ
จะเห็นว่ามิเตอร์หมุนกลับ
ครับ
โอ้โหโรงไฟฟ้าอาจารย์เนี่ยเยี่ยมจริงๆอาจารย์
ถูกต้องยอมรับผมแล้วนะอาจารย์
ยอมรับยอมรับยอมรับเลยยอมรับเลย
ยอมรับนะครับนะครับยอมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอาจารย์ตียอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เรื่องจริง
เอา เอาอย่างนี้นะอาจารย์นะ
ฮะ
ผมผมมองเห็นจุดขายแล้วอาจารย์ มองเห็นจุดขายเลย
ถ้าอาจารย์มองเห็นจุดขายแสดงว่าเพื่อนช่างก็ต้องมองเห็นจุดขายเหมือนอาจารย์
คือคือตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเอาไปใช้อะไรตกลงในโซลาร์เซลล์เอาไปใช้ประหยัดไฟได้เลยนะ
ครับ
อย่างเงี้ยในบ้านเนี่ยกลางวันเนี่ยแทนที่เราเอาใช้อะไรนะใช้ กับตู้เย็น
ตู้เย็นหลักๆเลยตู้เย็นต้องเปิดตลอด
ไฟ
ครับ
ทีวีแอร์อะไรก็ตามเนี่ยมันช่วยลดไฟได้
ครับ ได้แน่นอน
อย่างตัวนี้เขาบอกว่ามันจะสามารถที่จะผลิตได้ประมาณสามร้อยวัตต์
สามร้อยวัตต์
แสดงว่าในในในการใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ตามเนี่ย
นะครับ
มันช่วยลดค่าไฟได้ที่สามร้อยวัตต์
สามร้อยวัตต์ต่อชั่วโมง
มันไปพ่วงกับไฟฟ้า
ครับ
โอ้โหอาจารย์
ศักสูงกว่าดัน
เยี่ยมเลย
ครับ
ก็หมายความว่าไอ้ชุดนี้เนี่ยมันเอาไปใช้กับบ้านได้เลย
ได้เลยครับ
ถ้างั้นน่ะใครที่อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้เนี่ยผมว่าชุดนี้ได้ไหม
ได้เลยฮะ
ได้เนาะ
อาจารย์สำคัญราคาไม่แพง
ราคาแค่หมื่นกว่าบาท
ฮะหมื่นต้นๆอาจารย์จะบอกหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆเอง
ครับ และส่วนการติดตั้งก็
นี่แหละครับตามนี้แหละครับ
ช่างก็เอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ
อ่า ตามนี้ที่แสดงให้ดูก็ตามที่จริงๆเลย
โอ้โห อาจารย์ผมตื่นเต้นเลยนะ
ฮะ
อ่ะอาจารย์
อาจารย์ เทคโนโลยีใหม่อันนี้
อ่า
ครับ
อาจารย์ครับ ถ้าในกรณีที่ผมจะมีงบ
ครับ
เห็นว่ามันดีแล้วเนี่ย
ฮะ
มันลดได้ตั้งสามร้อยวัตต์เนี่ย
ครับ
ผมอยากได้เพิ่มอีกสามร้อยวัตต์ได้ไหม
ทำได้
ทำได้ง่าย
ครับเอาช่างปอ
เอาเลยเหรอ
ติดตั้งให้อาจารย์ดูอีก
เอาอีกตัวหนึ่งนะ
เอาอีกโมดูลหนึ่งหนึ่งชุดเอา
อ๋ออีกหนึ่งชุด ก็แผงหนึ่งแผง
อ่าหนึ่งเอ่อแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยวัตต์หนึ่งแผง กับเอ่อ
กับ microgrid
microgrid inverter สามร้อยวัตต์หนึ่งตัว
ผมก็เสียบแค่ไฟบวกกับลบ
เหมือนกันครับ
เหมือนผมต่อถ่านไฟฉายเลยอาจารย์
ใช่ครับ
แค่ต่อเข้ามาที่นี่เท่านั้นเอง
เหมือนเสียบอะไรก็แล้วแต่ในบ้านนั่นแหละครับ
แล้วแล้วแจ็คเป็นแบบ
เหมือนกัน
แบบเอ็ม ซี โฟร์ ก็มาตรฐานโอ้เสียบดังแก๊กแก๊กดี
เอ็มซี โฟร์ ครับ ครับต้องดังแก๊ก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูผมเสียบอีกทีนึงมานะครับเนี่ยลบเข้าลบ
มาตรฐานยุโรปครับ
มันก็จะเป็นรูปมันจะไม่สามารถเอาไปใส่บวกได้ครับเห็นไหมฮะใส่ใส่กันไม่ได้
ครับ
นะครับเนี่ยไฟลบเข้าลบ อ่าดังแก๊กนะครับดังแก๊กนะ ไฟบวกเข้าบวกนะ ครับ
อ่าลบเข้าลบ
อ่าบวกโอ้โหดังแก๊กดังดังลั่นเลยอาจารย์
ครับ
ครับ อีกสายเส้นหนึ่งเนี่ยก็คือไฟสำหรับเสียบไฟบ้านอ่ะเนี่ย
ครับแค่นั้นแหละครับ
อ่าเนี่ยนะ
อ่า
ผมก็จะเอาไปต่อกับปลั๊กนะครับนี่เขาเขามีแจ็คมาให้แล้วนะครับ ผมก็เสียบไฟตรงนี้เข้านะครับ ปั๊บนะครับอ่า ช่างปอครับเดี๋ยวไปเสียบปลั๊กไฟเลยเสียบได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ได้เลย
ได้เลยนะ
เมื่อกี้สังเกตแล้วนะท่านผู้ชมคงรู้ว่าว่าหมุนระดับหนึ่งความเร็วได้ระดับหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวลองดูอีกที
อ่าตัวนี้อ่า
อ่าลองดูครั้งนี้
เสียบพ่วงเท่ากับว่าเป็นหกร้อยวัตต์
เป็นหกร้อยวัตต์
อ่าไฟแดงกระพริบแล้วครับ กระพริบเป็นไฟเขียวแล้วครับแสดงว่ามันเริ่มทำงานแล้ว
ครับถ้าไฟเขียวก็เริ่มทำงานแล้วครับ
ปั๊บอ่าเนี่ยแค่นี้ครับ
ครับ
วิธีการต่อพ่วงแค่เสียบปลั๊กไฟพ่วงกันเฉยๆเนี่ยนะ
ฮะ ครับใช่ครับ
แค่นั้นเอง
ครับอาจารย์จะซื้ออีกชุดหนึ่งไหมครับ
โอ้โหอาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวดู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 
ก็เสียบต่อไปได้อีก ฮะ
โอ้โห
เป็นไงครับติ้ว
มิเตอร์หมุนหมุนเร็วขึ้นเลยครับ
อ่าหมุนเร็วขึ้น
หมุนเร็วขึ้นเลยครับเนี่ย
นี่แหละครับ ครับ
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ประหยัดไฟได้ได้ได้อีกเยอะที่อาจารย์
ได้เลย
สมมติอาจารย์สมมติสมมติ
ครับ ครับ
มันเป็นอันตรายต่อ ต่อช่างไฟฟ้าเขาไหม
ไม่เป็นฮะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อไฟฟ้าดับ ระบบจะถูกตัดไม่ทำงาน
อ๋อ
เพื่อเอ่อ save
ป้องกัน
ป้องกัน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ความเกิดอันตรายกับช่าง
รอบหลัง รอบหลังเดี๋ยวผมจะขอเอาสเปคของไอตัว microgrid
ครับ
ตัวเนี้ยเอามาอธิบายกันเพิ่มเติมนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ
โอ้โหวันนี้ประทับใจเลยครับกับการ
ครับ
ใช้ไฟแบบฟรีๆอย่างเงี้ย
ฟรีๆพระเจ้ามอบให้อยู่แล้วพลังงาน
หนึ่งหนึ่งแผง
ครับ
ถ้าอยากลอง
ครับ
อ่า สองแผงถ้าอยากเพิ่มความประหยัด
ครับ
หรือจะใช้สักสี่แผงก็ได้
สี่แผงก็ได้
ค่อยๆเติม
ครับค่อยๆเติมไป
โรงรถว่างๆเอาไปใช้เลยเนาะ
ครับหลังคาลงรถดีมากเลยไม่ได้ใช้งาน
โอ้โหโอ ดูนะมิเตอร์หมุนกลับแล้วนะครับเนี่ยหมุนกลับเห็นเห็นเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แต่จุดประสงค์ไม่ต้องการให้มิเตอร์หมุนกลับ
นะครับ ไม่ต้องการให้มิเตอร์หมุนกลับเป็นการลดค่าไฟ
อ่าสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
แผงหนึ่งแผง
แผงหนึ่งแผงครับ
ต่อกับสายบวกสายลบ
ครับ
เข้าตัว microgrid
บังคับอยู่แล้ว microgrid
จับไม่มีปัญหานะครับ
อาจารย์
ตอนนี้ตากแดดตากฝนได้
จับไม่มีปัญหาเนี่ยสวยไหม
สวยมากน้ำหนักน้ำหนัก
ฮะครอบว่าเป็นสินค้ายุโรป
โอเค แล้วก็ต่อเข้าปลั๊กไฟเฉยๆแค่นั้นเอง
แค่นี้ครับครับ
เสียบไฟก็ใช้ได้แล้ว
ครับ
แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ตามเป็นที่ประจักษ์เลย
โซลาร์เซลล์ไม่ได้ยุ่งยากเนี่ยอาจารย์
ฮะ
ก็ใช้ได้แล้วแล้วแบตตรงแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้นี่แบบนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ครับ ครับ
งั้นกลางวันก็ประหยัดได้เห็นเห็นเลย
เห็นเห็นเลยครับ
ถ้าไม่ได้ใช้ไฟเห็นไหมเนี่ย
ฮะก็ดูเอาแล้วกันนะครับหมุนกลับ
มันหมุนกลับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับการได้ทดสอบทดลองและผมก็ได้เห็นกับตาผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ ความที่ว่าเราไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนักเนี่ยเราต้องทดสอบทดลองก่อนนะ
ครับ
โอเคถ้างั้นก็ขอบคุณเพื่อนช่างที่ติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ